เมื่อก่อนก็เลี้ยงวัวเมื่อก่อน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับเมื่อก่อนก็ขี่รถเลาะแบบนี้แหละ ตามทุ่งนงทุ่งนาดูว่าควายวัว มันไปขึ้นถนนสองสี่หรือเปล่าถ้ามัน ขึ้นหรือว่าไปกิน ของในสวนเขา เราก็ ไล่ ไล่มัน ไปทางนู้นแล้วไอ้วัว โอ้ แทนที่จะมาอยู่ฝั่งนี้ เล่นไปอยู่ฝั่งนู้น นู่นนู่น ไปไป เดี๋ยวเรานี่ขี่ไปทางนี้ก็ได้ ลัด ลัดไปทางนี้ก็ได้นะฮะ ขี่ดูสักพักนับดูวัวควายตัวเอง ว่ามีกี่ตัวก็ อ่านี่ครับคลอง คลองเป็นคลอง เขาน่าไอ้นี่ก็ ทางนี้ก็จะเป็นนา นาของพ่อตาผมนะครับเนี่ย แปลงนี้ทั้งทั้งแถบเลย นาหนึ่งโอ้จับไม่ได้แล้วนี่ กระโดดกระโดดเหมือนกบเลยแล้วนี่ นี่ ดูวัวมันมันมันอืมไม่อยากจะพูด มันทำบาปผมมากเลยครับ <laughs> โอ้ยวัว เห็นอากาศแบบ แบบเลยลืมเลยลืมไหม มันอากาศเย็นเย็นสบายนะครับก็ เลยมันจะเข้าเข้าคอกแล้วมั้ง อืม เราก็ จับไม่ถนัดซะด้วยอือ เดี๋ยวก็ไปอยู่ตรงร่มไม้นั้นนะฮะอันนี้ขี่ตาม สว่างนา <laughs> สว่างนา เขาเรียกว่าพลือเสรนะฮะภาษาเขมร โอ้ เอาลงไป อันนี้นี่ลงไป ลงไปอู้อู้ อู้อู้ อู้ อู้ บรรยากาศก็ ร่มเย็น เอ๊ะทำไมไม่มีใคร ตอบตอบแชทบ้างเนาะ เนี่ยไม่มีใคร มาพูดคุยกันบ้างเลยหรือว่า ยังไงพูดคุยกันไม่ได้ เนาะ เป็นอะไร เนาะ ดู เอ้า ทำไมมันมองไม่เห็นอย่างนั้นน่ะ